ขนมศศิกานต์แชร์โพสต์ชีวิตมักมีสิ่งที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นเสมอครูเต้ย คอมเมนต์ หลังจากที่ขนมศศิกานต์ประกาศกลางไลฟ์สดว่าขอลดสถานะกับครูเต้ยอภิวัฒน์บุญเอเนก ทั้งที่เพิ่งคลอดน้องเติมเต็มลูกชายคนที่สองได้เพียงสองเดือนยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องมือที่สามแน่นอนที่ผ่านมาพยายามเพื่อกันมาตลอด แต่ก็มีสิ่งที่ปรับจูนเข้าหากันไม่ได้พร้อมทั้งบอกว่าไม่ใช่ความผิดของใครและบอกอีกว่ารักอย่างเดียวมันไม่พอเรื่องลูกยังคุยกันปรึกษากันเหมือนเดิม งานนี้ทำเอาชาวเน็ตต่างๆวิพากษ์วิจารณ์ถึงประเด็นนี้มีหลายคนที่โพสต์ด่าครูเต้ยและบอกให้ครูเต้ยไปง้อขนมแต่งานนี้ครูเต้ยโพสต์ ไอ จี Story เป็นภาพรถและภาพเงินเหรียญสิบหลายเหรียญเขียนแคปชั่นในรูปว่ามีเงินติดตัวอยู่สองร้อยกับรถหนึ่งคันน้ำมันคอเรื่องขีดคนที่โพสต์ด่าผมบอกให้ผมไปง้อเขาผมเอาเงินสองร้อยไปซักผ้ากางเกงในใส่พรุ่งนี้ดีกว่าครับขอบคุณครับและใส่อีโมจิยกมือไหว้ ล่าสุดขนมศศิกานต์ก็ได้แชร์โพสต์ที่เขียนว่าต่อให้เตรียมตัวมาดีแค่ไหนก็เปียกฝนอยู่ดีชีวิตนี้มันไม่เป็นไปตามที่วางแผนไว้เสมอหรอกมันมักจะมีสิ่งที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นอยู่เสมอมีอะไรใหม่ๆมาเซอร์ไพรส์เราได้ตลอดเวลาลองปล่อยใจให้สบายทำเท่าที่เราทำได้แล้วที่เหลือจะเป็นอย่างไรก็ค่อยๆปรับตัวตามแต่ละสถานการณ์แล้วกันเราจะเกิดมาแบบไม่เคยเปียกฝนกันเลยหรอมันเป็นไปไม่ได้หรอกมั้งและใส่แคปชั่นเป็นอีโมจิรูปร่ม โดยหลังจากนั้นก็มีแฟนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายด้านครูเต้ยอภิวัฒน์ก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าเลิกอ่านก่อนที่ขนมจะตอบกลับว่าไม่อ่านละจ้าพี่คอมเมนต์